สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับเพจคนเหนือครับวันนี้ผมมาที่จังหวัดพะเยาครับวันนี้มีกิจกรรมดีๆมาฝากท่านนะครับ ครับท่านครับที่นี่คืออุโมงค์ว่าวนะฮะ สวยงามมากนะครับเหมาะสำหรับถ่ายรูปเซลฟี่เช็คอินกับคนที่ฮักกับญาติครอบครัว ลูกหลานนะฮะก็ที่นี่คือริมกว้านพะเยาครับวันนี้วันที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็เป็นกิจกรรมที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของจังหวัดพะเยาก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือ เทศกาลว่าวแฟนซีและว่าวไทยนะครับเหนือลำ เหนือกลางกว้านพะเยานะฮะสวยงามมากทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับผมพาท่านมาที่นี่เพื่อมาชมกิจกรรมการท่องเที่ยวดีๆของจังหวัดพะเยาครับนั่นคือเทศกาลว่าวแฟนซีและว่าวไทยนะครับบ่มีที่ไหนมีที่นี่แห่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่เป็น ว่าวกลางกว้านพะเยานะฮะ ดังนั้นนะครับวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปะกันที่นี่นะครับ ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปมีกิจกรรม ว่าวแฟนซีสวยๆงามๆนะครับไปชมกันเลยครับ ก็สมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดพะเยานะครับจัด เทศกาลว่าวแฟนซีส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพะเยาครับ สมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดพะเยา จัดงานเทศกาลว่าวแฟนซีและก็ว่าวไทยนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมและการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดพะเยาครับ
ครับสวัสดีครับผมนรินทร์ คำวิชัยครับประธานสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้นะครับ ผมได้ อยากให้กระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดพะเยาครับช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME หรือ Micro SME ทั่วทั้งจังหวัดหรือทั่วประเทศนะครับ ให้มาเที่ยวในงาน แฟนซีว่าวนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกของจังหวัดพะเยานะครับโดยที่จะมีว่าวแฟนซีขึ้นกลางน้ำนะครับโดยที่มีเรือลากมาทั้งหมดประมาณแปดลำนะครับเพื่อให้มีความสวยงามแล้วในงานว่าวนี้นะครับจึงเป็น ไฮไลท์ก็คือว่าครั้งแรกของประเทศไทยหรือครั้งแรกของโลกนะครับว่าโดยมีทีมงานของไททันนะครับได้มาร่วมจัดกิจกรรมตัวนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไททัน Kite Team Thailand นะคะ ทีมว่าวยักษ์ไทยยักษ์ยิ้มก็มาสร้างความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ชาวพะเยานะคะ ด้วยการมา นำขบวนว่าวแฟนซีนะคะ มาขึ้นบริเวณกวานพะเยาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้รับชมกันนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ธันวาคมนี้นะคะ ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพะเยาและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ รวมถึงนักท่องเที่ยวทั่วประเทศเลยนะคะ ที่เห็นคลิปนี้นะคะ รีบเดินทางมาที่จังหวัดพะเยาเลยค่ะ เพราะว่าในงานเนี่ยยังมีความสนุกอีกมากมายนะคะ ที่รอทุกๆท่านอยู่ แล้วก็ฝากติดตามเพจนะคะไททัน Kite Team Thailand ทีมว่าวยักษ์ไทยยักษ์ยิ้มนะคะ แล้วก็จะพบกับความสุขอีกมากมายจากทีมงานของเราค่ะ
โดยจะนำว่าวแฟนซีมากกว่า ยี่สิบ รูปแบบ รวมทั้งว่าวไทยหลากหลาย กว่า หนึ่งร้อย ชนิดนะครับ โดยการจะนำว่าวดังกล่าวนะครับลอยบริเวณเหนือน้ำกวานพะเยา ซึ่งถือว่าเป็นว่าวกลางน้ำแห่งเดียวของประเทศไทยนะครับ โดยกิจกรรม ดำเนินการในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้
สำหรับกิจกรรมในงานนะคะ ก็จะมีทั้งอุโมงค์ว่าวนะคะ ที่จะให้ทุกๆท่านเนี่ยได้มาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีการระบายสีว่าว ดี ไอ วาย นะคะ ที่จะให้น้องๆหนูๆมาร่วมกันนะคะสร้างเสริมกิจกรรมยามว่างนะคะ แล้วก็รวมถึงอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ โดยการเล่นว่าวค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของงานนะคะ ก็คือการขึ้นว่าวแฟนซีกลางน้ำซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะของประเทศไทยนะคะ บอกได้เลยว่างานนี้ห้ามพลาดนะคะ แล้วก็มีของจำหน่ายอีกมากมายเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยถ้าหากว่าท่านไหนนะคะ ไม่เคยเห็นว่าวแฟนซีขึ้นบริเวณกลางน้ำนะคะ ต้องไม่พลาดงานนี้นะคะ
เป็นว่าวเดลต้าครับว่าวชนิดนี้มีโครงนะครับ ขนาดปีกกว้าง สี่ เมตรครับ สูง สอง เมตรครับ ไททันนี่เป็นทีมยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับฮะมีว่าวเยอะแยะมากมายหลากสีนะครับ เมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะเราไปเล่นที่อุทยานราชภัฏนะครับ หัวหินครับ สวยงามมากครับ
ว่าวแฟนซีขนาดใหญ่ที่นำมาแสดง โดยลอยบริเวณ เหนือท้องฟ้ากว้านพะเยาครับ ซึ่งถือเป็นตัวอย่างเป็นสองใน ยี่สิบ รูปแบบนะครับ ที่จะเข้าร่วมงานเทศกาลว่าวแฟนซีกว้านพะเยาที่ได้จัดขึ้นในเทศกาลท่องเที่ยว ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้
พะเยานี้วันนี้จะมีทั้งว่าวบนบก ถึงเล่นบนฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีว่าวในน้ำซึ่งจะมีเรือ เรือยนต์อยู่แปดลำเพื่อจะไปเล่นว่าวในกว้านพะเยาทีนี้เริ่มวันที่สิบเอ็ดคือวันนี้ถึงวันที่สิบสามครับ โดยเขามีร้านค้าจำหน่ายสินค้า อ่าสองร้อยห้าสิบบูธครับ ซึ่งรวมกับสสว เอส เอ็ม อี ครับตีมามาทำร่วมกันพร้อมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพะเยา ซึ่งเขาจะมาทำร่วมกันนี่ทีนี้ต้องเชิญชวนท่าน ทุกท่านนะครับ ที่ได้ยินได้ฟังเนี่ย มาแอลพะเยา พะเยาเขาเป็นเมืองที่ปลอดภัยปลอดจากโควิด ปลอดจากโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่ง ทุกท่านมาทุกท่านก็ต้องการจะตกครับ
ว่าวแฟนซีตัวหนึ่งความใหญ่ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ จะล่องขึ้นกลางกวานพะเยาของเรานะครับ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่วงงานตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ธันวานะครับ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องจังหวัดพะเยาและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ หรือนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศนะครับ ได้มาร่วมชมนะครับ สีสันของจังหวัดพะเยานะครับ งานแฟนซีว่าวนะครับ ที่มีเรือลากนี้จะ จัดแสดงตั้งแต่บ่ายโมงนะครับ ขึ้นที่กลางกวานพะเยานะครับสามรอบนะครับ และในงานนี้จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการระบายสีว่าวให้นักเรียนนักศึกษานะครับ ได้ร่วมได้ร่วมแสดงแล้วก็ มีเงินรางวัลการประกวดด้วยครับ ยังไงก็กราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาร่วมเที่ยวจังหวัดพะเยานะครับ
อย่าลืมนะครับเรามีนัดกันที่กว้านพะเยานะฮะวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสามธันวาคมนี้นะครับ ครับกิจกรรมดีๆปาลูกปาหลานมานักๆนะครับมาชมความงามของว่าวแฟนซีหลากหลีหลากสีหลากรูปแบบ นับร้อยรูปแบบนะครับปากันที่นี่นะครับสิบเอ็ดถึงสิบสามนะฮะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับที่กว้านพะเยาครับ